สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาดามติ้ง กำลังจะเดิน ทางไปเที่ยว งาน Stampede นะคะ เป็นงานคาวบอยที่จัดขึ้น ที่เมืองแคลการีรัฐอัลเบอร์ตาค่ะ มาดามติ้งจะไป จอดรถไว้ที่ Franklin Station นะคะ สถานีรถไฟฟ้าที่แฟรงเคิลเราจะนั่ง รถไฟเข้าไปค่ะ เพราะว่า ถ้าเข้าไปที่งาน Stampede จะหาที่จอดรถยาก คือมีค่ะ แต่ว่า เราจะได้จอดไกลนะคะ ถ้าเราไป ช้า เพราะว่ามาดามติ้งไปช่วง บ่าย 2 โมงค่ะ จะไม่มีที่จอดรถนะคะ มีก็เดินไกลค่ะคุณผู้ชม ก็เลยต้อง จอดรถไว้ที่ Franklin Station แล้วนั่งรถไฟเข้าไปนะคะ ไปเที่ยวงาน Stampede หรือว่างานคาวบอยของเมืองแคลการี รัฐอัลเบอร์ตาด้วยกันค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันที่2นะคะของงาน Stampede มาดามติ้งจะมาจอดรถที่นี่ค่ะคุณผู้ชม เราจะขึ้นรถไฟฟ้าที่นี่เข้าไปนะคะ จะได้ สะดวกสบายกว่าเราขับรถไปที่งานนะคะ สถานีรถไฟฟ้า Franklin Station อยู่ตรงนี้ค่ะ จะจอดรถที่นี่ก่อน <laughs> คนขับรถลืมหมวก แต่งตัวคาวบอยค่ะวันนี้ cowgirl นะคะ อากาศร้อนมาดามติ้งก็ต้องใส่เสื้อคลุมข้างนอกก่อนค่ะ ยังถือแมสไปเผื่อนะคะคุณผู้ชม โควิดก็ยังระบาดอยู่ แต่ว่า เขาก็ให้ถอดได้แล้วล่ะ แต่มาดามติ้งก็เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ ต้องถอด Franklin Station อยู่หน้านู้นค่ะ ที่มาดามติ้งจะเข้าไปนะ ที่เขาจัดงาน Stampede อยู่ด้านหน้านะคะ ในตัว downtown รถไฟมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ลง City Hall เรานั่งรถไฟเข้าไปใน downtown ค่ะ ไปลงที่
The next stop is
City Hall
Barlow Maxwell Station. Bridgeland Memorial Station.
เราใช้เวลาเดินทางเข้ามาใน downtown 5 นาทีนะคะ จากแฟรงค์แทน มาดามติงจะไปลงที่ City Hall Station แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสาย Red Line ไปลงที่ Stampede Station อีกครั้ง
Stop is City Hall Station.
เราจะไปลงที่ City Hall ค่ะ แม่น้ำ Bow River Bow River แคลการี downtown ค่ะ มาดามติ้งจะมาลงที่สถานี City Hall นะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ คนมารอรถไฟไปที่งาน Stampede นะคะ ช่วงบ่ายจะไม่เยอะนะคะ เช้าๆ จะเยอะ
City Hall Station. Doors normally open
ถึงแล้วค่ะ มาดามติ้งจะ ไปต่อ
This is a westbound train.
สาย
Destination 69th Street.
Red Line เราจะข้ามไปฝั่งทางโน้นนะคะ ไปต่อสายนี้ค่ะ Calgary Transit จะไปงาน Stampede เรานั่งสาย Somerset ไปนะคะ นั่งตู้ถ่ายนะ ท่านยี่ดอก นั่งเขาไปเลยค่ะ เต็มเลย คนเยอะ คนเยอะมากเลย
Victoria Park Stampede Station.
ได้ยืนค่ะคุณผู้ชม คนไปเที่ยวเยอะ
I see we get you guys want for the mac and cheese soft serve ice cream?
Food and water.
นั่งรถไฟครั้งแรกมาเที่ยวงานที่นี่ ปกติเราจะขับรถมาเองนะคะ แต่ที่นี่ที่จอดรถมันไกล ถ้าเรานั่งรถไฟมามันก็มาจอดที่ประตูทางเข้าเลยค่ะ ดูบรรยากาศ
Tickets up this way until there's a break in the fence and you'll be able to turn into the gates. If you don't have tickets yet, up this way about 100 meters, there will be a ticket stand.
The ticket. Down there?
To buy a ticket, yeah, you're just going to head down here until there's a ticket stand.
Oh, I thought it was that way.
Unfortunately, you can't buy tickets there.
Admit.
Did you walk in with a fucking beer?
เราไม่ได้ซื้อตั๋วออนไลน์ค่ะ มาซื้อที่หน้างานเลย General 23 ดอลค่ะ ค่าตั๋วเข้างาน 23 ดอลเสีย
9 and 10 are open.
10 9 and 10 เนี่ย ราคาตั๋วค่ะ 23 ดอลเห็นไหมคะคุณผู้ชม แดดดีค่ะวันนี้ คนมาเที่ยวเยอะ
Thank you.
ฮัลโหล
Oh, you're a dog.
จุดแรกไฮไลท์ จุดแรกไฮไลท์ของงาน ตรงนี้ค่ะ ป้าย Stampede จะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ ไปทางนี้ก่อนเถอะ ไฮไลท์ของงานอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปสิถ่ายให้ ถอดเสื้อกัน ไปค่ะ มาถ่ายด้วยกัน ฮันเตอร์เป็นหมามาเที่ยวงานไม่ได้ โอเคนะคะ มาดามติ้งจะพาชมบรรยากาศภายในงานนะคะ คุณผู้ชมคะ ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะคะ เป็นตอนที่ 2